ที่อิสราเอลเนี่ยมันใช้ชีวิตอยู่ได้จริงไหมเพราะว่าข่าวที่ไทยก็คือการรบมีระเบิดตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยสตาร์ทเงินเดือนอยู่ที่
70,000 บาทอะ70,000 บาทได้แล้วจะแอบบอกอะไรอีกนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าผู้ชายที่นี่ใหญ่มาก
Oh my god สวัสดีนะคะตอนนี้นะก็อยู่กับ
สวัสดีครับพี่นัท แมนครับ
อยู่อิสราเอลชื่ออะไร
ชื่อเคเจ เพราะว่าชื่อแมนมันก็ไม่ถูกจริตเราตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้ว
KJ <laughs> กระเทยต้องมีเปลี่ยนชื่อนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะขอสัมภาษณ์มาได้ยังไงแล้วมาอยู่ที่นี่คุ้มกว่าไหมยังไงเนาะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่หลายคนอยากรู้คือที่อิสราเอลเนี่ยมันใช้ชีวิตอยู่ได้จริงไหมเพราะว่าข่าวที่ไทยก็คือการรบมีระเบิดตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่อิสราเอลนานหรือยัง
อืม มาอยู่ก็4 ปีแล้วครับ
KJ มาอิสราเอลได้ไงคะ
ตอนนั้นเรียนจบมหาลัยเรียนอยู่อาแบกลาดพร้าว107
อือหือ
ตอนนั้นก็ไม่มีงานทำเงินเดือนเดือนละ10,000 20,000ค่ารถค่าหอค่านู้นค่านี้ค่านั้นก็หมดแล้วแล้วเราก็ไม่พอที่จะจุนเจือครอบครัวด้วยพอดีมีญาติอยู่ที่อิสราเอลเขาได้สามีอยู่อิสราเอลเขาก็เลยบอกว่ามาทำงานร้านอาหารไหมเงินดีนะหั่นผักหั่นหญ้าก็ได้และเดือน5-6
ก็ไม่พอ
หมื่นเอองั้นมา
ทำงานอะไรนะ
หั่นผักในครัวเต็มของในครัว
แล้วทำงานหนักแค่ไหนคะสมมติถ้าเป็นเด็กเตรียมอาหารบ้านเราเนี่ยก็จะต้องทำงานแบบ
ตีสี่
หนักมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม ที่นี่ร้านอาหารส่วนใหญ่จะเปิดเที่ยงแล้วก็ปิดเที่ยงคืนส่วนใหญ่ผมก็จะทำงานประมาณ10 ชั่วโมงหลังจาก10 ชั่วโมงไปแล้วก็จะเป็นอีก rate หนึ่ง
อ๋อก็จะได้โอที
ใช่ประมาณนั้น
สตาร์ทเงินเดือนอยู่ที่
70,000 บาทอะ70,000 บาทได้
รวมโอทีแล้ว70,000แล้วมีวันหยุดอีก
70,000 วันหยุดอีก
อีดอกอยู่ไทยต้องทำงานอะไรวะเนี่ย
แล้วก็มีเดี๋ยวก่อนนะครับ ยังมีอีกนะครับบ้านฟรีกินฟรีมีห้องมีหอพักให้ฟรีด้วย
ฮะเดี๋ยวนะ ทั้งนั้นที่เราไม่ได้เป็นคนอิสราเอลหรอคะ
ไม่ได้เป็นตอนนั้นก็คือเป็นคนแรงงานไทยเลย
ไม่แน่ใจเหมือนที่อเมริกาไหมแบบว่าเรามาแบบถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายเพราะอย่างที่อเมริกาส่วนใหญ่ก็จะเป็นโดดร่มอะไรอย่างเงี้ย
มาถูกกฎหมาย ผมมาถูกกฎหมายแน่นอน100%ครับ แล้วก็ไอ้ที่ rate ค่าตัวเดือนละ70,000นี่คือขั้นต่ำของพวกเขาที่กันได้แล้ว คนที่ได้อยู่ร้านอาหารดีๆมีประสบการณ์ได้เป็นเชฟก็จะได้เป็นแสนบาทหาไม่ยากเลยครับ
ต้องบอกว่าฟังแล้วเริ่มรู้สึกอยากสนใจประเทศอิสราเอลมากขึ้นใช่ไหมคะถ้าใช่ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนเลยเนาะ
ตอนนี้ค่าครองชีพที่อิสราเอลแพงเป็นอันดับหนึ่งของโลก แต่รายได้ก็ฉ่ำ
ฉ่ำเหมือนกันเงินเดือน60,000 70,000เงี้ยหลังจากหักค่าใช้จ่ายยังพอเหลือเงินเก็บบ้างไหมคะ
ก็ที่บ้านก็อยู่สบาย
ลด
ที่ผมได้ถูก70,000เนี่ยมันเบ็ดเสร็จแล้วเน็ตแล้วก็คือ 70,000เนี่ยส่งกลับไทย
อ่ะ อืม
ฮะ
อ๋อ
ใช่ครับ
โอ้
70,000เนี่ยส่งกลับไทยแต่ณตอนเนี้ยเราไม่ได้อยู่ในสถานะแรงงานแล้ว rate ค่าตัวก็จะอีกอย่าง
อืม เพิ่มขึ้นหลังจากที่อยู่มา4
ใช่
ปีการงานก็พัฒนาขึ้นเนาะถูกไหมคะ
ใช่ครับมันแล้วแต่คนด้วยนะพี่แล้วแต่คนแล้วแต่อาชีพพวกหมอนวดที่นี่ก็ได้เยอะนะหมอนวดไทยผ้มเคยถามเพื่อนที่เป็นหมอนวดไทยก็ได้หลักแสนเนี่ยมันเป็น
อืม โอ
standard ที่เขาจะต้องได้อะ
แล้วอย่างเคเจทำงานอาทิตย์ละกี่วันคะ
ผมทำงานอาทิตย์ละ3 วัน
ได้หลักแสน
ทำงานอาทิตย์ละ3 วันได้เงินเดือนหลักแสน
อันนี้ต้องบอกว่าได้จริงๆเพราะว่าค่าครองชีพที่นี่มันก็แพงเนาะ
อ่า
ไม่ใช่ว่าได้100,000แล้วเราแบบเหลือทั้งแสนมันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย
ก็ขึ้นอยู่ว่าเราใช้มากน้อยยังไงที่ถามหน่อยการมาอิสราเอลเนี่ยยากไหมเพราะอย่างตัวนัทเองที่แค่จะมาดูนางงามเนี่ยนะคะยากมากการเตรียมเอกสารตรวจค้นกระเป๋าทุกอย่างมันดูแบบวุ่นวายไปหมดเพราะเหมือนกับเป็นประเทศที่อยู่ในภาวะสงคราม
ใช่ ตอน ตอนนั้นผมมาในฐานะเรามาทำงานมันก็ยากนิดหนึ่งนะเพราะว่าเขาจะตรวจสอบเยอะมาก
อืม เออ
ตรวจสอบไม่รู้จะตรวจสอบอะไรนักหนาตรวจสอบจนเรารู้สึกว่าไม่เอาแล้วกูไม่มาแล้วกูทำงานตลาดบางกะปิก็ได้แต่ทางที่ดีอยากจะมาง่ายๆก็คือหาสามี ง่ายสุด
ก็ยังคล้ายๆกับหลายๆประเทศที่ว่าถ้ามีแฟนเซ็นรับรองหรือใดๆก็ได้
ก็จะง่ายทุกอย่างก็จะง่ายมาก
นัทมักจะได้ข่าวว่าประเทศอิสราเอลเขามีการรบกันตลอดเวลามันดูอันตรายอ่ะเพราะตอนก่อนนัดมานะก็ยังรู้สึกว่าทุกคนเป็นห่วงแม่เพื่อนเป็นห่วงว่าอีดอกถ้าเขารบกันมีระเบิดมึงจะทำยังไงจะรอดไหม
จากที่ผมอยู่ที่นี่มา4 ปี 5 ปีเนี่ยนะแล้วจากที่ผมดูข่าวที่เมืองไทยออกทุกอย่างต้องหารหมดเลยจริงๆเอานี้พูดจริงๆ
อ่ะอันนี้ฟังจากปากคนพื้นที่สื่อชอบเล่าเวอร์
โอเวอร์มากๆคือ
feel กระเทยเล่า feel แบบว่าผู้ชายแค่ถามชื่อบอกว่าเขารักฉัน
ใช่
นึกออกปะเหมือนอันนี้ก็เหมือนกัน
ใช่ ใช่มันมีมากสุดก็แค่ว่าให้เราไปอยู่ในห้องนิรภัยทุกบ้านทุกตึกแม้กระทั่งช็อปที่เราไปมาเมื่อกี้ทุกที่เขาจะมีห้องนิรภัยถ้าเกิดสงครามมาทุกคนจะเข้าไปอยู่ในห้องนิรภัยโอเคมันมีระเบิดมาก็จริงแต่ประเทศอิสราเอลนี่จะบอกว่าไฮเทคสุดๆเขาจะมีโดมป้องกันเวลาระเบิดมาบนท้องฟ้ามันก็จะสกัดบนท้องฟ้าเลยแต่ที่เขาให้ไปอยู่ข้างในเพราะว่าเผื่อบางทีมีสะเก็ดระเบิด
ฮะ เหมือนในหนังที่แบบพอเขายิงมาปุ๊บแล้วมันเดินโดนแล้วมันก็ปุ้งเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่อาจจะเป็นว่าผมอยู่ในตัวเมืองอยู่เทลอาวีฟมันก็เลยกลายเป็นเราไม่โดนหนักแต่ถ้าพวกตามชายแดนเราก็ไม่รู้ชายแดนก็อีก
อ่า
feel หนึ่ง
อันนี้คือเล่าจากในมุมมองคนที่อยู่เมือง
เทลอาวีฟ
เทลอาวีฟนะครับผม
ใช่ครับบางทีกระเทยไทยระเบิดมาออกไปเซลฟี่กันสุดชีอย่างเงี้ยก็แบบว่าไม่กลัวระเบิดไม่กลัวสะเก็ดอะไรเงี้ย
เออ ดังนั้นหมายถึงว่าถ้ามาอิสราเอลเนี่ยเราเลือกเมืองที่ไม่ได้อยู่ในภาวะวุ่นวายก็ใช้ชีวิตปกติ
ใช่ครับเมืองเทลอาวีฟเนี่ยแนะนำเลยยิ่งตอนหน้าร้อนจะเป็นอะไรที่แบบว่าปังมากคนที่นี่แทบจะเดินแก้ผ้าครับแล้วก็อย่ามา
ตอนพี่จะมาคือมีดราม่าว่า
ชุดโป
อย่ามาแต่งตัวโป๊นะนั่นโน่นนี่หนึ่งเรื่องโป๊อะ
๊
เรื่องโปไม่จริงอยากจะบอกว่าแต่ละเมืองเราก็ต้องให้เกียรติเขาเหมือนกับเราไปเที่ยวอยุธยาไปเที่ยววัดใหญ่ชัยมงคลเราจะไปแต่งตัวโป๊ก็ไม่ได้
อ่ะ อืม
แต่ถ้าเราอยู่กรุงเทพเราจะแต่งยังไงเราแต่งไปแล้วอยากจะบอกว่าเทลอาวีฟแทบจะแก้ผ้าเดินครับ
แต่ว่าก็จะมีเมืองที่จะต้องแต่งตัวแบบมิดชิดก็คือ
เยรูซาเล็ม
แค่นั้นนะคะนอกนั้นก็คือ
แค่นั้นพอ แก้ผ้าก็ได้เด็กวัยรุ่นที่นี่นะครับโดยเฉพาะผู้หญิงไม่ใส่เสื้อในกัน
เลิศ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 
ผู้ชายก็ถอดเสื้อใส่กางเกงตัวเดียวเพราะผู้ชายที่นี่ส่วนใหญ่จะซิกแพค
อ่า
หุ่นเขาจะดี
ทีนี้เราจะมาคุยกันต่อว่าเอ้ยหลังจากนั้นทำอะไรอีก
ก็ทำงานร้านอาหารมาเรื่อยมาเรื่อยๆแล้วตอนหลังก็เราก็มาได้แฟนที่นี่
โอ้ย สวยโชว์แหวนหน่อยโชว์แหวนหน่อย
มา
อ้าว
<laughs> เราก็ได้แฟนที่นี่ก่อนคนแรกแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จมันด้วย culture ด้วยอะไรหลายๆอย่างก็ไม่สำเร็จไปแล้วอย่างหนึ่งเขาก็เจ้าชู้ด้วยเราก็เหนื่อยเนาะที่จะต้องวิ่งตามอะไรเงี้ย
ผู้ชายยิวนี่เป็นไงต่างจากผู้ชายไทยยังไงไหม
ถ้าโดย taste ของผมแล้วคือถึงหน้าตาจะเหมือนเกย์ตาลิบันแต่เราชอบผู้ชายที่ไม่แต่งหน้าเป็นผู้ชายที่มีชีวิตประจำวันเป็นผู้ชายจริงๆชายแท้ขอ้ชายแท้
คือชอบทรงแบบชายแท ไม่เกย์จ๋า
ไม่แต่พอ
คือเราสาวแล้วดังนั้นผัวเราไม่ต้องสาวอย่างเงี้ยโอเค
ใช่ ไม่เอา แต่มันก็แล้วแต่ใครคนเนาะ
อ่ะแล้วแต่คนอันนี้เป็น taste ของ KJ นะคะ
ใช่นี่เป็น taste ของ KJ แต่แฟนคนแรกจะบอกว่า หล่อมาก
อุ้ย
หล่อมากหุ่นแบบนะ
อยากให้ขึ้นรูปเลยอะ
จริงๆเราเลยคลั่งไคล้อยู่ที่นี่แล้วพอเราอยู่ที่นี่ไปนานๆเรารู้สึกว่าเอ้ย taste มันใช่ถ้าเรากลับไปเมืองไทยอ่ะตัวเราดำหน้าเราสไตล์เนี้ยเราไม่ใช่ taste เกย์ไทยอยู่แล้ว
ในแต่ละพื้นที่แต่ละประเทศก็จะมีบริบทความชอบแตกต่างกันอ่ะอ่ย่างเคเจก็บอกว่าเขารู้สึกว่าอยู่ที่ไทยเนี่ยตรงเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เลือกได้เท่าไหร่แต่ถ้าอยู่ที่อิสราเอลปุ๊บ
ใช ไม่ใช่ ใช่ อย่างนี้เลยจริงๆเรามาอยู่ที่เนี่ยเราเป็นอ้ำพัชราภาอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะจริงๆจริงๆทำงานแล้วเขาก็เอาดอกไม้ไปให้ที่ร้าน
ฮะ
แล้วตอนนั้นเราคบกันหลายคนมากเพราะเราเข็ดมากับคนแรกเราก็เลยกลายเป็นเราเหมือน
เราก็ต้องเผื่อเลือกที่ดีที่สุด
ใช่แล้วเราก็เหมือน
อืม
feel สนุก feel ล่านไปด้วยอ่ะ
เออ <laughs>
อันนี้พูดตรงๆนะเราก็เหมือนล่านไปด้วยผู้ชายที่นี่มันหล่อจริงๆนะแม้กระทั่งเรื่องบนเตียงมันก็
มีเรื่องอยากถามเยอะมากไม่รู้จะไหลจากตรงไหนก่อนเลยเดี๋ยวนะแฟนคนแรกนี่เจอกันได้ไงคะ
เล่น Tinder เล่นอะไรเงี้ย
ที่นี่เขาเล่นแอปอะไรมั่ง
Tinder นี่อันดับหนึ่งเลยจบ
ดังนั้นถ้าใครจะมาอิสราเอลอย่างแรกต้องทำก็คือ
ปัด Tinder ก่อนเลย
<laughs> อย่างหนูชอบชายแท้แสดงว่าผู้ชายที่นี่ก็เปิดกว้างเรื่องของเซ็กส์ปะ
อือหือ เปิดกว้างมากครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหญิงก็ได้ชายก็ดีส่วนหญิงก็จะเป็นหญิงก็ได้ชายก็ดีเหมือนกันเขาจะเป็น
คือหมายความว่าทุกคนส่วนใหญ่ที่เนี่ยก็คือเป็นกึ่งๆไบเซ็กชวล
ชายไม่ใช่กึ่งครับ
อ๋อ
80% ที่อยู่มา 4-5 ปีนี้ก็คือเป็นอย่างนี้หมดเลย
เลิศรับก็จะเป็นดาว
รับเป็นดาวแล้วก็ trans ก็จะเป็นดาว
อืม อุ้ยยังไงคะ
จริงๆ trans นี่เป็นอะไรที่แบบว่า popular ยิ่งกว่าเกย์แล้วจะแอบบอกอะไรอีกนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าผู้ชายที่นี่ ใหญ่มาก
Oh my god
อันนี้พูดเรื่องจริงนะ
เออถ้าสมมติ trans อย่างพี่มาก็คือเป็นดาวได้เหมือนกัน
ก็ดาวเลยปังสุด
อ่ะกระเทยเตรียมแพ็คกระเป๋าบินไปอิสราเอลมีแฟนนี่เห็นบอกว่าแต่งงานเลย
จริงๆ เราก็อยู่กินกันแล้วแล้วก็ครอบครัวรับรู้แล้วก็คือทุกอย่างเปิดเผยเราใช้ชีวิตกันอยู่ด้วยกัน
อืม ถามถึงแฟนคนล่าสุดประกอบอาชีพอะไรนะคะ
แฟนเป็นตำรวจ
อุ้ยจะกินอมของหลวงอ่ะการคบกับตำรวจที่นี่เป็นไงมั่งเลิศไหม
จะบอกก่อนว่าแฟนเป็นลูกครึ่งรัสเซียด้วยวัฒนธรรมของเขาก็คือว่าอยากให้เราอ่ะเป็นแม่บ้านอยู่บ้าน
โอ
ทำกับข้าวทำความสะอาดบ้านแล้วตัวเขาเองก็กลับมาก็เราก็ดูแลผัดปูเขา
้ย เลิศนะเราดูเหมือนผู้หญิงตัวเล็กๆเลยอ่ะ
จริงๆเรามันพูดไปแล้วเหมือนกับว่ามันอวยตัวเองมันอวดแต่
เล่าเลยเพราะว่าแต่ละประเทศไม่เหมือนกันประเทศไทยจะได้เปิดกว้างว่าจริงๆแล้วโลกมันไปไกลมาก
ไม่ ใช่ เราอยู่ที่เนี้ยเรา
ตาแตกอ่ะ
เหมือนในละครไทยอ่ะทำกับข้าวอยู่บ้านสามีกลับมาหิ้วดอกไม้มาฝากหิ้วโน่นหิ้วนี่มาฝากมันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ให้
โอ้ย แล้วผัวก็ให้เงิน โอ้
ต้องได้อยู่แล้วแต่คนแรกจะบอกว่าไม่ได้นะไม่ใช่ฝรั่งทุกคนว่าจะต้องเปย์นะพี่นัท
ย อืมอืมอืม
คนแรกนี่จะบอกว่าขี้เหนียวมากอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นวัยรุ่นเหมือนกับเรา
แต่พอคนเนี้ยเขา
มีทุกอย่างพร้อมแล้ว
อืม
นี่พูดตรงๆนะอย่าหาว่าอวดนะต้องขอสามีออกมาทำงาน
โอ้ยอยากมี
จริงๆจริงๆ
moment แบบเนี้ย ถามถึงวัฒนธรรมแปลกๆบ้างดีกว่า
คนที่นี่ชอบแหกปากแต่เขาจะไม่ตบตีกันจะด่ากันแหกปากสุดๆแต่จะไม่ตบตีทำร้ายร่างกายกันไม่มีแล้วก็ชอบบีบแตรรถ
ยังไงอ่ะ ไม่ได้จะชนนะแต่ว่า
บีบกู
feel จีน feel เวียดนามบีบไว้ก่อน
ใช่ feel คนจีน
คนที่นี่มีความเลิศยังไงบ้าง
คนที่นี่เขาเป็นคนไม่คิดเล็กคิดน้อย
ค่ะ
กดง่ายหายเร็วด่ากันวันนี้ด่ากันแรงๆพรุ่งนี้ไม่มีอะไรแล้วจบแล้ว
อืม ลืมจบแล้ว
แล้วก็คนที่นี่เขาไม่ยึดติดกับสิ่งของนอกกาย ผมชอบอิสราเอลอย่างหนึ่งคือ เขาไม่มองคนที่คุณเป็นคนรวยหรือคนจน ต่อให้คุณจนเดินเข้าหลุยส์วิตตองเขาก็ต้อนรับ อย่างผมเคยอยู่กรุงเทพอะเราเหนื่อยนะกว่าจะออกจากบ้านได้แต่ละทีอะเพื่อที่จะต้องประโคมตัวเองให้ดูดี แต่ที่นี่ไม่ต้อง
เลิศได้ข่าวว่าเคเจจะมีข่าวดีว่าจะได้บัตรประชาชน
ใช่ครับ ตอนนี้กำลังเดินเรื่องอยู่ก็ใกล้ๆจะได้แหละ
ดีใจด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ปังๆ หนูอยู่มา4 ปี happy แค่ไหน
happy มาก ก็คือ
ให้กลับไปไทยเอาไหม
ไม่เอาตอนนี้นะ ถ้าไม่ติดกับว่าเรามีครอบครัวอยู่ที่นู่น เรายังไม่อยากกลับ แต่ตอนนี้คือครอบครัวเราก็ happy ครอบครัวที่เมืองไทยเราทุกคนมีความสุขหมด เราก็เลยรู้สึกว่างั้นเราก็ไม่ต้องกลับ
Firm ว่าที่นี่
ไม่อยากจะบอกว่าดีกว่า เพราะว่าเราก็เป็นคนไทยเนาะเราก็ยังต้องกินอาหารไทยพูดไทย แต่ขออยู่ที่นี่ดีกว่า
แต่โดยการใช้ชีวิตค่าครองชีพที่เนี่ยโอเคกว่า
บ้านนี้ก็1เชเกล1เชเกลเราก็คูณ10ไป
จำง่ายๆเห็นอะไรก็คือคูณ10
คูณ10เลยง่ายๆ
เชื่อว่าตอนนี้ฟังเสร็จอาจจะมีหลายๆคนที่อยากจะมา
หมั่นไส้
บ้าง <laughs> ไม่อยากมาอย่างเงี้ยควรจะเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ต้องถามจุดประสงค์แรกก่อนว่าอยากมาทำอะไร อยากมาหา
อยากมาหาผัวหรืออยากมาหาเงินอะไรยังไง
ใช่ ส่วนใหญ่ประเทศอิสราเอลนะเขาจะเปิดรับ3อาชีพหลักๆเลยที่ผมเห็นนะ
ค่ะ
อาชีพทำงานร้านอาหาร เป็นครัว เป็นเชฟ เป็นอะไรเงี้ยนะครับ เกษตรกร แล้วก็เป็นหมอนวด
อ๋อ
ใช่ครับ
อ่ะอย่างนั้นใครที่สนใจก็ลองศึกษาข้อมูลดูเนาะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าที่อยู่มันไม่
ใช่
work จริงๆอยากหาทางออกใหม่ๆเนี่ยก็ลองดูกับการย้ายมาทำงานที่ต่างประเทศแต่ส่วนตัวนั้นนะฟังมาไม่ว่าจะเป็นอเมริกาอิสราเอลอะไรมันก็น่ามาหมดแค่นั้นเอง
แต่อยากจะบอกว่าเราอย่ามองแค่ตัวเงิน เราต้องนึกถึงด้วยว่าเราอยู่ต่างประเทศอ่ะมันไม่ได้ทุกอย่างสวยหรู ทุกอย่างก็มีอุปสรรคด้วยภาษาด้วยวัฒนธรรม 2 ปีแรกร้องไห้ทุกวัน
อืม
เรามาแรก ๆ เราไม่สามารถเลือกได้ เหมือนกับว่าฉันไม่อยากหั่นผักอ่ะอยากไปยืนหน้าบาร์สวยๆเงี้ยเราก็เลือกไม่ได้ใช่ปะภาษาเราก็ไม่ได้อย่างเงี้ยเรานึกถึงแต่ตัวเอง
เออ
แต่เราไม่นึกถึงคนทางบ้านว่าถ้าเรากลับไปแล้วว่าทางบ้านก็จะไม่ได้สบายแบบนี้นะ
อุปสรรคทำให้หนูเข้มแข็งขึ้นเนาะเคเจ
ใช่ ตอนนี้ไม่ร้องไห้แล้ว ตอนนี้ถ้าให้กลับเมืองไทยอย่าร้องไห้ จริงๆก็ถ้าเมนหลักก็คือเป็นภาษาฮิบรู
<laughs> ได้กี่ภาษานะตอนนี้ อือหือ
ภาษาฮิบรูภาษาอังกฤษ แต่ตอนนี้อังกฤษก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว จะใช้แต่ที่ทำงาน
อืม
เพราะว่าเพื่อนร่วมงานบางคนก็ยังต้องใช้ภาษาอังกฤษ
อืม
ไม่ได้ภาษาฮิบรู แล้วก็ภาษาไทยบ้างนิดหน่อยแล้วก็
เออก็คืออยู่นี่แทบไม่ได้พูดไทย
รัสเซียนิดนึง
ว้าว
เพราะว่าแฟนเป็นลูกครึ่งรัสเซีย
งั้นเอางี้ฝากปิดรายการให้พี่นัทหน่อยเป็นภาษาฮิบรูกดไลค์กดแชร์ให้คนมาติดตามอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเป็นภาษาฮิบรูต้องพูดว่าไง
היי שלום חברים, עכשיו אני עם Nisamanee, היא שחקנית מאוד מפורסמת מתאילנד. אתם צריכים subscriber, תעשה לייק גם.
โอ้ยขอบคุณเคเจนะคะ
อุ๊ยตื่นเต้นมาก